สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ เช้านี้ก็มารดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่ชื่อ COVID-19 ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ ตรงภาคเหนือเนี่ย กรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึง ผมคิดว่ามันจะประกาศเฟส 3 ในเร็วๆนี้นะสำหรับกรุงเทพ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตุนอาหารไว้สักเดือนหนึ่งเป็นอย่างต่ำได้เลยครับ อาหารแห้งทั้งหลาย บ้านใครที่ไม่มีเครื่องกรองน้ำนะ ในบริเวณกรุงเทพนะ ผมแนะนำให้ไปซื้อเครื่องกรองน้ำด้วย เพราะว่ามันจะหายากมากสำหรับการดื่มน้ำ จำเป็นต้องดื่มน้ำจากก๊อกที่ผ่านเครื่องกรองไปก่อนนะ ก็ต้องทนๆกันนิดนึง แล้วก็สิ่งที่ผมอยากแนะนำคือเก็บตัวอยู่ที่บ้านประมาณ 1 เดือน ทำไมไม่ใช่ 14 วันล่ะ เพราะว่าปกติเราจะมีไข้กัน 14 วันจริงไหม แต่บางเคสเนี่ยมีไข้นานกว่านั้น คือ 21 วัน เพราะฉะนั้นเราควรจะเผื่อไว้สักนิดนึง เหมือนกับ คือถ้าเราไม่เผื่อไว้เลยเนี่ย แล้วมันเกิดมันมาเป็นเจอจ้าเอ๋ไปคนที่เป็นยาวๆอย่างเงี้ย มันเท่ากับว่าสิ่งที่เราพยายามมาทั้งหมดเราสูญไปเลยนะ ก็อยากจะให้ระวังนิดนึง ส่วนใครที่ออกบ้านเนี่ย สำหรับผมนะ หน้ากากอนามัยเนี่ยช่วยได้ แต่ว่าหน้ากากผ้าเนี่ยช่วยอะไรแทบไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือการใช้เจลแอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์มากกว่า 70% ขึ้นไป พยายามล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ระวังว่าอย่าให้มือเป็นแผลนะ มือเป็นแผลนี่อันตราย แล้วก็แบงค์ที่เราถือเนี่ย แบงค์ที่เราถือทอนไปทอนมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยแหละครับ ตัวดีเลย ติดโรคง่ายมาก สิ่งที่อยากจะแนะนำคือ การใช้วิธีโอนเงินผ่านแอปต่างๆ ของแอปธนาคารหรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่ พวกเนี้ยคือหลีกเลี่ยงการสัมผัสทั้งหมด อย่างเราไปข้างนอก เราต้องขึ้นราวบันไดใช่ไหม ขึ้นบันได ก็พยายามอย่าจับบันไดเลยนะ ไม่จับเลย อะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้น หรือว่าจะอิงผนังอะไรก็แล้วแต่ตามนิสัยเรา เราก็พยายามจะไม่จับไม่แตะต้องอะไรทั้งนั้นครับ นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว วิธีที่ดีที่สุดคืออยู่กับบ้านเดือนหนึ่ง อันนี้ก็ จะเป็นวิธีที่เซฟที่สุดแล้วครับ ส่วนใครที่ จะออกนอกบ้านก็ต้องระวังตัวให้เยอะๆเลย หลีกเลี่ยงสถานที่เขาเป็นพวก ชุมชนเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็ด้วย ไอ้แบงค์นี่แหละครับ นี่เป็นปัญหานี่สำหรับการแพร่กระจายเลยนะ แบงค์ ธนบัตรเนี่ยครับ เพราะแบบนี้เราเลยควรจะ หามาตรการ สำหรับ ความคิดผมนะ ล็อกแต่อยู่ในบ้านแล้วก็สั่งซื้อของมากินเอา แต่ว่า เราก็ไม่มั่นใจว่า คนที่เอาของมาส่งให้เราเนี่ย มันจะปลอดภัยไหม เขาจะไปจับอะไรมาไหมใช่ไหม มันจะต้องมีมาตรการที่รัฐต้องช่วยครับ อย่างเช่นการอบรมหรือว่าใช้วิธีไหนที่จะขนส่งให้ปลอดภัย เช่นการสนับสนุนการล้างมือการส่งของบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมีมาตรการว่ากันไปเนาะ ค่อนข้างน่าห่วงจริงๆครับ เพราะว่าการเกิดโรคแต่ละครั้งเนี่ย โรคอุบัติใหม่แบบเนี้ย ตามความคิดผมนะ มันคือ ไวรัสที่เกิดจากการกลายพันธุ์ครับ มันเป็นสายโคโรนาตัวหนึ่งเนาะ แล้วทุกๆผมเคยอ่านหนังสือ ตอนที่ผมอยู่เมืองนอก 6-7 ปีก่อน เขาบอกว่า เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนของโลกเนี่ยเปลี่ยนไป 1-2 องศาเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะไวรัสครับ เพราะไวรัสเองเนี่ย มันใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองคือวงจรชีวิตมันเนี่ย ต่ำกว่า 1 เดือน แต่ โดยปกติเนี่ยเราจะทำวัคซีนได้กว่าจะทำวัคซีนได้เราคือต้องใช้เวลาประมาณ ปีถึงปีครึ่งเป็นอย่างต่ำนะ ซึ่งอาจจะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้คือมีการพัฒนาได้เร็วขึ้น แต่มันก็ไม่ทันกับการแพร่กระจายแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะเป็นปัญหาสำหรับ เรา บังเอิญว่าไอ้ไวรัสโคโรนาตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่กลายพันธุ์นะตามความคิดผมนะ ตัวที่กลายพันธุ์แล้วมันมาติดมันแจ็คพอตตรงที่ว่ามันมีความสามารถในการติด เชื้อจาก สัตว์ไปสู่คนได้ คนไปสู่คนได้แถมยังอยู่ในอากาศอยู่ในพื้นที่ พื้นผิวโลหะพื้นผิวกระดาษได้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยมันให้มันติดง่ายมาก ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของการตายของแต่ละคนเนี่ย ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ของการตายจะต่ำนะ แต่ว่า คนที่เป็นเนี่ย มีโอกาสที่จะ หายใจลำบาก เพราะว่า ปริมาตรของ ปอดเนี่ย จะถูกไวรัสตัวเนี้ยทำลาย อย่างในกรณีที่ถูกทำลายประมาณ 20-30% เข้าไปอย่างเงี้ย เขาก็จะเหมือน ผมคิดว่ามันจะเหมือนคนที่มีลักษณะปอดรั่วครับ ออกแรงเยอะไม่ได้ ไอก็ไม่ได้ เจ็บอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ เพราะว่าเจอแรงดันอากาศ ประมาณนี้เลย ซึ่งผมว่า มัน ลำบากอะ ถึงแม้ว่า เป็นแล้วอาจจะไม่ตายอย่างเงี้ย ตายโอกาสตายน้อยอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบ คนไม่ปกติ คนที่ร่างกายไม่แข็งแรงตลอดชีวิตอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้ตัว ไวรัสโคโรนาตัวเนี้ย เวลามันทำลายปอด มันไม่เหมือนกับบุหรี่นะ ไม่เหมือนบุหรี่ ไม่เหมือนไข้หวัดปกติ ที่มันจะทำลายเฉพาะ เนื้อเยื่อปอดด้านนอก ซึ่ง ร่างกายเราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ แต่อันนี้มันไปทำลายถึงด้านในเลย แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้ ก็อยากจะให้ระวังกันนิดนึงครับ เพราะว่า มันอันตรายจริงๆ ติดง่ายมาก แล้วก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีโรคแทรกซ้อนยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ตอนนี้ก็ทางการจีนเขาก็ใช้ยาตัวหนึ่งนะ มารักษา ก็เขาก็บอกว่าได้ผลค่อนข้างดี แต่ว่าอย่างว่าแหละ คนที่มีโรคแทรกซ้อนอ่ะ จะรักษาลำบาก พวก โรคยอดฮิตทั้งหลายอะครับ ความดันเบาหวานอะไรเงี้ย จะลำบากมากเลย ก็เลยต้องระวังนะ อย่าเป็นจะดีกว่าครับ ส่วนอัตรา การรอดเนี่ย หรือว่าการไม่ติดเนี่ย คนสำหรับเด็กๆอ่ะจะมีโอกาสติดน้อยกว่า จากสถิตินะ เขาเข้าใจว่า ภูมิต้านทานเหมือนกับว่า สมรภูมิในการรบเขาเฟรชกว่าเราอ่ะ ส่วนเราเนี่ย แก่ละ เจอมาเยอะละ ก็เลยไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ก็เลยเป็นง่ายกว่า เขาว่ากันอย่างนั้นนะ ครับ ถ้าสมมติว่าเราสามารถปิดประเทศแล้วก็เก็บตัวอยู่ใน บ้านตัวเองได้ทุกคน 1 เดือน แล้วก็เหลือแต่หน่วยงานที่จำเป็นที่จะต้องไปทำงานด้านนอก เช่น พยาบาลหมอ ร้านอาหารก็เน้นส่ง to go ส่งไปตามบ้านแทนที่ว่าจะไปนั่งกินที่ร้านอย่างเงี้ย ก็จะช่วยได้ แน่นอนว่าเศรษฐกิจอาจจะเจ๊งภายใน1เดือนนี้ แต่ว่า พอเราจำกัดวงคนป่วยได้เนี่ย ยิ่งป่วยน้อยเราก็จะไม่ต้องการอะไรมากขึ้น อย่างเช่น ผ้าแมสที่เราขาดกันอยู่ทุกวันนี้ ก็จะใช้น้อยลง แล้วก็ การรักษาก็จะเร็วขึ้น หมอก็ลำบากน้อยลง เพราะว่าการแพร่กระจายของเชื้อจะน้อยลงมาก คือระยะในการ ฟักตัวของมันเนี่ย เขาเฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณ 4 วัน 3-7 วัน อะไรประมาณนี้นะ มันก็ คือระยะเนี่ย ระยะเริ่มต้นเนี่ย มันไม่ออกอาการ บางคนแข็งแรงก็ไม่ออกอาการอะไรสักเท่าไหร่ เหมือนกับเป็นหวัดปกติอะไรเงี้ย ซึ่งอันตรายมาก เพราะมันติดเชื้อง่ายมาก ขนาดคนที่แข็งแรงแข็งแรงอย่างแมทธิวดีน หรือว่า ศาสตราจารย์ทาง เกาหลีหรือว่าจีนผมจำไม่ได้ละ อายุ 48 ปี ก็ออกกำลังกายทุกวันนะ เอ้ย ไม่ใช่นะ รัฐบาล วันละ 5 ครั้งต่อวัน เอ้ย 5 ครั้งต่ออาทิตย์ อันนี้เขาก็ยังเป็นนะ ขนาดเขาบอกเขามั่นใจว่าเขาแข็งแรงมาก เป็น เพราะนั้นอย่าเชื่อครับว่าใครมาแข็งแรงนี่ไม่เป็น ไม่ต้องเชื่อติดง่ายมากเลย ก็อยากฝากเอาไว้ครับ ให้ระวังตัวเยอะๆ แล้วก็พยายามอยู่แต่บ้านนะ ไม่ต้องออกไปไหนเลย อันเนี้ยปลอดภัยกว่า สวัสดีครับ